สวัสดีครับพบกับผมช่องนักเตะหัวร้อนก่อนชมคลิปอย่าลืมกดปุ่มติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องชาบี้ภูมิใจฟอร์มบาร์ซ่าบุกสอยปารีส ชาบี้เอนาเดสนายใหญ่บาร์เซโลนากล่าวชมลูกทีมและยืนยันว่าภูมิใจกับผลงานในนัดล่าสุด อาซูลกราน่าบุกชนะปารีสแซงแชร์กแมง 3-2 ในศึกแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยเกม 2 จะเดินทางไปเตะที่สเปนสัปดาห์หน้า ผมภูมิใจกับลูกทีมของตนเองเป็นอย่างมาก หากไม่ภูมิใจตอนนี้แล้วจะไปภูมิใจตอนไหน ผมคิดว่าบางที PSG อาจจะยังเป็นทีมเต็งที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป พวกเขาเป็นทีมที่สุดยอดและคืนนี้พวกเราจัดการลดความอันตรายในส่วนนั้นลงไป พวกเราเล็งให้พวกเขาไปเล่นในด้านกว้างและพวกเราก็ทำได้ โดยเฉพาะในครึ่งแรกที่พวกเราเพรสซิ่งได้ดีมาก มันเป็นการทำงานอย่างหนักสำหรับการป้องกันที่ดีในเกมดวลปารีส แต่ผมคิดว่าพวกเราทำผลงานคืนนี้ได้ดี พวกเรารู้ว่าการกลับมาในรอบก่อนรองชนะเลิศ หลังจากผ่านไปนานถือเป็นโอกาสที่สำคัญ และทุกๆคนเข้าใจในเรื่องนั้นดีนักเตะของผมเชื่อมั่นในตัวเอง แต่งานยังไม่จบลงแค่คืนนี้ แนวรับของพวกเราเข้าใจถึงสิ่งที่ต้องทำมีการดวลตัวต่อตัวเยอะมากวันนี้ลามีน ยามาน และราฟินญาคือนักเตะดีที่สุดของทีม พวกเรารู้ว่าปารีสมีศักยภาพของนักเตะรายบุคคลที่แข็งแกร่งแต่พวกเราทำงานได้ดีทั้งเกมบุกและเกมป้องกัน พวกเราคิดว่าปารีสเหนือกว่าแต่พวกเราป้องกันได้ดีเพรสซิ่งได้ดีและโดยรวมแล้วผมมีความสุขกับสิ่งที่พวกเราทำได้ ซึ่งผมคิดว่าแฟนบอลบาร์เซโลนาสามารถมีความสุขกับสิ่งที่พวกเราสร้างขึ้นมา ตอนนี้เป็นช่วงเวลาในการคิดถึงเกม 2 ผมเป็นแฟนบอลบาร์ซ่าผมมีความสุขแต่นี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทาง มันผ่านเส้นทางที่ยาวไกลจนมาถึงผลงานที่พวกเราทำได้ในคืนนี้แต่ยังมีหลายๆอย่างให้ลงมือทำก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้พบกับผมในคลิปหน้านะครับผมจะนำเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลมาเล่าให้ฟังอีกครั้งอย่าลืมกดปุ่มติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ